เอาละครับสวัสดีกับผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะมุอยู่กับเราในแมป BVO ในเวอร์ชัน 5.0 นะฮะ เดี๋ยว part นี้เราจะมาเล่นเป็นตัวละครที่เล่นค่อนข้างยากนิดนึงนะฮะคือ คุโรสกิอิจิโกะนั่นเองนะครับ เล่นยาก สัสๆเลยนะฮะ <laughs> เล่นยากพอๆกับชาโด ไอหมัดไอเนี่ย ไหนล่ะ นี่ไอตัวนี้เล่นยากเหมือนกัน อิจิโกะมันก็มี skill เดียวนะ โอเคได้มีกอดเอเนลมาแบก ดีหน่อยฮีโร่โหด ซีฟงเกนลิวใส่ ทำไมมันเล่นยากเหรอก็เพราะว่ามันมี เทนสกะเทนโชแค่ skill เดียวนะ skill 2ก็จะเป็น double bonus skill 1นะ โอกาสออกมา 60% เทนสกะเทนโชอันที่2ก็เลยว่าแม่งเล่นยากชิบหายเลย อ้าว มันวิ่งหนีมา ยิงมันอุซบยิงมันอุซบนั่นแหละอุซบ แล้ว skill 3ก็บังใครก็แค่นั้นคือมันเอาง่ายๆมันวิ่งตีอย่างเดียววิ่งตีวิ่งตีอ่ะแล้วก็ปล่อยเทนสกะเทนโชแค่นั้นไม่มีสตรงไม่มี stun skill T ก็กว่าจะ skill T กว่าจะเวล20อ่ะมันนานแล้วก็ skill R นี่แบบโอ้อย่างเบา <laughs> ผมว่า อันนี้ยังไม่นับพวก skill ใส่คีย์เหมือนกันเนี่ยไอ skill R เนี่ย เล่นยากชิบหายอ่ะ แต่ late game ผม ต้องยอมรับว่ามันโหดจริงๆ late game อิจิโกะ แต่กว่าจะ late game อะคิดเอา ไม่สู้มึงหรอก เทนสกะเทนชัว ทำได้แค่รอลาดเพื่อนไม่ก็ วิ่งหนี ทำ <laughs> อะไรมากไม่ได้อิจิโกะ เนี่ยมีแค่นี้ ต้องให้ก็เอเนลแบกอะ เอ้ย ก่อนตายแล้วกัน ขอฟาร์มหน่อยเครื่องเท้า อุ้ย เกลูไซ ลุงเกลูไซ โบนัส กี่เปอร์เซ็นต์นะ เลเวล1 20% เลเวลสุดท้ายเลเวล5โอกาสออกมาเยอะอยู่ โอ้ยไม่ได้คิว โอ้มีเพนด้วยแฮะ โอ้แม่งเวลอัพ คิวทีนี่บึ้มอะเวลอัพพวดเลย คิวใส่คลิปตัวละ10 บาทยังไม่ตายเลย <laughs> โอ้มีบังใครละ ใครบัง เหมือนแรงนะ ปิ้ว อย่าไม่รู้ว้าวว้าวเกือบตายตาย ล้านได้ไหมเพื่อนโอ้ยอยากล้านอ่ะ เราล้านนายแล้วกันนะ โอ้ โอ้ กูตายโอ้โห ทำอะไรไม่ได้ต้นเกม ก็ได้เดียวออกไปหน่อยช่วยข้าที่ เทสกะอ้าวเรียบร้อย นี่ต้องมาคอยเก็บ เงินเก็บเงินเก็บเงิน ต้องมาคอยเก็บเงิน เทสกะโอ้ย ทำอะไรได้บ้างเอ้ย ก็ทำได้แค่ปล่อยเทนสกะเทนโช เทนสกะ เทนโชโอ้โหโอ้ดูมันตีตัวนั้นสิดูตีเพื่อนข้านะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ลุงเจนริวไซ เย้ชนะ ก็เอนิวแบก ดีหน่อยดีมากๆเลยคอดเอนิวแบกต้นเกม <laughs> ออกฟูดี้ก่อนเลยกู วิ่งตีวิ่งตีวิ่งตามคีบไปนะ โอ้ my god ขยันเก็บรูน โอ้มันไปเอาบอสเลยอะดูดิ เอาบอสกัน โอ้ดีป่ะเฮ้ยมันไหวไหมวะ เฮ้ยอีกแล้ว อุ้ยอันนี้ไม่ไหว มันไม่ไหว โอ้ยังไม่ เรื่องอะไรวะเนี่ยอีกสอง โอ้ย เพื่อนเราเก็บให้หมดแล้วเพื่อนเอ้ย เอ้ยได้ตังค์ด้วยเฮ้ยเทนสกะเทนโช <laughs> อ๋อมาเวลอาร์ละเอ้ยเวล12แล้วไม่ใช่เวลอาร์ <laughs> ลิ้นพันกันช่วงนี้ จะเออไหน แล้วเราตีนายไหมเพื่อนเอา มันก็แค่โกงอะนะก็อยู่ ผม มันก็ต้องคนเล่นโหดด้วยนะก็อดเอนิว เวอร์ชันนี้โหดยากมากมันโดน nerf ไปกี่ skill เนี่ย R ก็โดน T ก็โดน E โดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่าน่าจะโดนนะถ้าจะไม่ผิดนะ Sorry แต่หน้าแบนละกัน อ๋อ เอาไม่โดน <laughs> โอ้วิ่งวิ่ง ไม่รู้ โอ้ย ก็จะเร็วจิตสัมผัสหน่อย เอา อ่ะทำไมไม่โดนวะ ถ้าเป็นของ A B นี่มันโดนนะ ใครอยู่ใกล้ๆเราตัวเราเงี้ยเอามึงเวอร์แล้วเอา อะไรนักหนาฟูกิรุไซ เอาไปแล้ว มินาโตะเอ้ย เอาดูเลือด คนที่เล่นเป็นจริงๆนี่เขาสู้กับ God Enel ได้สบายนะ มันก็ตายเยอะนะ <laughs> God Enel ไม่ใช่ว่ามัน ตาย10อะมันก็เยอะนะ เทสกะเอ้าอุ้ยวิ่งโดนวิ่งหลบได้ไงวะ โอ้ยวิ่งตามมีดโอ้ยโอ้ยอย่าเมโร เดี๋ยว มึงง้างซะนานเลยนะ มึงจะปล่อยออกไปดีนี่มึงง้างซะนานเลยนะ โอ้ย มินวางละ ไป อูรี นี่ดับเบิลเทนสกะเทนโช แน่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  เอาหลบได้อีกแล้วเนี่ย เอาไปละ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 เอาก็มา เอาก็มา ผมพูดตรงๆเลยนะ ถ้าไม่มีก็อดเอเนลหรือเพนเนี่ย ผมไม่เกิด เอ้าเพนแม่งเล่นไม่เป็นหรอวะ เฮ้ยต้องออกของกันวะเพน เอาเพนกู <laughs> จบแล้ว เพนกูเล่นไม่เป็น <laughs> ต้องพูดว่าก็อดเอเนลแบกคนเดียวเลยนะครับ ต้นเกม ต้องขอบคุณเขากับอุซบ จริงๆ ขอบคุณแบบจากใจนะฮะ <laughs> ที่มาแบกผมต้นเกม เราจะทำไอเทมอะไรนะ ลืม อ๋อรู้แล้ว เทสกะเทนเชอร์ มันฆ่าไก่เราอย่างเดียวเลยวะ ไป เงินเงินเงิน เราต้องการเงิน Double kill กูเลยตบตาย <laughs> ใครบังเอามินาโตะแล้วมาดิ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 มาวิ่งใส่กันเอ้ยเอ้ย เพื่อ ไปแล้วหนึ่งคน ทีมกูเอง <laughs> มันเล่นไม่เป็น เพน เอ้า เตสกะเทชา หมัดเดียวเท่านั้นเอาสองหมัดวะสองหมัดสองหมัด เอาคีย์ใหญ่ด้วยเอาลุงเกลุไซเอาเปล่าล่ะ เตะเอาไม่ดับเบิล เอา บิงมาอย่างนี้เลยเอาดับเบิลเทสิกะเทนโชดิ โอ้ย ตาย ออกเยอะ เล่นแล้วก็ออกกัน ไม่รู้เข้ามาเล่นทำไมวะ <laughs> ก็เล่นแล้วก็ออก งงใจ ตายอีกแล้วคนหนึ่ง
Our forces are under attack.
ฮันแน่ฮันแน่ เพื่อนเจ้าอยู่แถวนี้โอ้โหติดใจเลยเหรอ เจ้าชิงก้า โอ้ ปุ่ม ผมไม่รู้อะได้ไหม โอ้ตีไม่ค่อยเข้าเลยอะ ไม่รู้ดิ <laughs> อ๋ออุศบได้ ทำไมยังไม่ขึ้นราคานะ มันวินวอลมาแล้ว ตีแล้วเลื่อน1,400ใส่มัน ไป
8K 64章。
เออ <laughs> บอดค่ะ โอ้ศพแม่งโหดสัตว์อะ ไปแล้วอีกคน มันจบแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ มัน เป็นเพราะมินาโตะแล้วก็ เจโรไซออกเนี่ยแหละเขาก็เลยแบบ ออกกันตามมันนะเขาเข้าใจอยู่ โอ้เจอซุยฟง เดี๋ยวเราให้มันวินวอลกัน ไปแล้ว เป็นไอเทมที่ดีมากเลยการเวทแล้วก็ออสเตตัส90
Inventory is full.
ขาย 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 <laughs> ชอบขายของเพื่อนอุ๊ฟูดี้เอ้ยไม่ใช่อะไรนะ บัตเตอร์ไฟ อ๋อขี้ใหญ่ยังไม่สนใจ เอ้าเก็บมาทำไมวะ โอ้ตันเข้าใจฟ้า อันนี้เหมือนมีเหมือนไม่มี โอ้คุณออกดาบนี้มาทำไมวะ <laughs> ปิ้ง ง่ายเหมือนเดิม เพียงแค่มีรองเท้า บิง ก็ง่ายเช่นเคย โอเค บ๊ายบาย